Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวหนังสือเซตผู้ช่วยตัวจิ๋วค่ะ โดยจริงๆผู้ช่วยตัวจิ๋วนะคะ มีอยู่ทั้งหมด เจ็ด เล่มแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพิงจะนำมารีวิวนะคะ ทั้งหมด ห้าเล่มจะมีเล่มอะไรบ้าง เดี๋ยวจะไปติดตามกันนะคะ แต่ก่อนจะไปฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ เล่มแรกนะคะจะเป็นเรื่องผู้ช่วยตัวจิ๋วค่ะ เล่มนี้นะคะเป็นเล่มแรกเลยใน ห้า เล่มนี้ที่พิงจะเอามารีวิวนะคะ แต่งโดยคุณนากางาวะอิจิโร่นะคะ เรื่องส่วนภาพโดยคุณโคโยเซจุนจิค่ะ ก็จะเห็นว่ามีผู้ช่วยตัวจิ๋วที่เป็นมนุษย์ตัวเล็กๆเนี่ยเยอะเต็มเรื่องไปหมดเลยนะคะ หนังสือเนี่ยจะเป็นแนวนอนค่ะปกแข็ง โดยเล่มนี้นะคะก็จะเริ่มเรื่องด้วยว่าครับรับทราบครับ แล้วก็มีคนโทรมาถ้าอย่างนั้นฝากด้วยนะจ๊ะ ผู้ช่วยตัวจิ๋วก็เริ่มปฏิบัติการค่ะ ในหนังสือของผู้ช่วยตัวจิ๋วนะคะ ก็จะมีคนตัวเล็กๆ แล้วก็เครื่องจักรค่ะที่เป็นรถ ก่อสร้างนะคะ เต็มเล่มไปหมดเลย โดยเล่มแรกนะคะ ผู้ช่วยตัวจิ๋วเนี่ยจะทำเค้กกันค่ะ แต่ว่าจะทำเค้กให้ใครนะคะ ก็จะต้องมาติดตามกัน ในแต่ละหน้านะคะ ก็จะต้องใช้ วิธีการวางแผนนะคะ ว่าจะทำเค้กแต่ละขั้นตอนต้องทำยังไง และก็เนื้อหาในแต่ละหน้าค่ะ ก็จะมีไม่มากนะคะ แต่ว่าก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้สังเกตว่าคนที่อยู่ในภาพเนี่ยทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานแบบไหนก็ไว้ใจได้ ตีให้เข้ากันนะแบบนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะกลายมาเป็นก้อนเค้กที่น่ากินแบบนี้ค่ะ เล่มที่สองนะคะ จะเป็นเล่มผู้ช่วยตัวจิ๋วกับภารกิจวันฝนตกค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็แต่งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะภารกิจวันฝนตกมันจะเป็นอะไรนั้น เราก็มาติดตามกันค่ะ รับทราบค่ะ จะต้องหาเจอแน่ๆเลย ฝนเริ่มตกแล้วค่ะ คราวนี้ผู้ช่วยตัวจิ๋วนะคะ กับรถทุกคันเลยก็เริ่มออกตามหาอะไรสักอย่าง อยู่ไหนนะ อยู่ไหนกันนะ หาไปทั่วเลยค่ะ จะสังเกตเห็นว่าผู้ช่วยตัวจิ๋วเนี่ยตัวเล็กมากๆเลยนะคะ หาไปในพงหญ้าด้วยค่ะ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะคะ เด็กๆก็จะเห็นอย่างเช่น ตัวตั๊กแตนตัวนี้ค่ะ ที่ซ่อนอยู่ในพงหญ้าด้วย อ้าว เจอแล้วค่ะ ตัวที่หายไปก็คือเจ้าลูกแมวที่มันตกลงไปในท่อนะคะ แล้วผู้ช่วยตัวจิ๋วเนี่ยก็ต้องพยายามช่วยลูกแมวน้อยขึ้นมาค่ะ โดยวิธีการใช้รถยกนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะพาลูกแมวน้อยกลับบ้านค่ะ ต่อมานะคะ เล่มที่สาม ผู้ช่วยตัวจิ๋วกับกระดุมสีแดง เล่มนี้นะคะ แต่งเมื่อปี สองพันสิบสี่ ค่ะ เริ่มต้นมาจะเป็นตู้ปลาค่ะ หาในเครื่องดูดฝุ่นแล้วหรือยังคะ โอ้ เมื่อเช้าไม่ได้ดูดฝุ่นเลยค่ะ แล้วเมื่อคืนมันก็ยังอยู่ คุณแม่นะคะ โทรศัพท์ไปหาผู้ช่วยตัวจิ๋วค่ะ แล้วก็พร้อมกับกอดตุ๊กตากระต่ายไว้ด้วย ผู้ช่วยตัวจิ๋วก็เริ่มปฏิบัติการนะคะ ค้นหาสิ่งของ ของที่หายไปก็คือกระดุมสีแดงตามชื่อเรื่องนี่แหละค่ะ ผู้ช่วยตัวจิ๋วกับกระดุมสีแดง ต้องหาให้ทั่วห้องนั่งเล่นเลยนะคะ นี่แล้วผู้ช่วยตัวจิ๋วก็เจอแล้วค่ะว่ากระดุมสีแดงมันตกลงไปอยู่ลึกมากๆเลย นี่เลยนะคะ เล่มนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกน่าจะชอบนะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องน้อยค่ะ แล้วก็แต่ว่าฝึกให้เด็กๆนะคะ สังเกตว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรตลอดทั้งเรื่อง มี mission ตลอดทั้งเรื่องเลยค่ะ อ่ะ กระดุมสีแดงนะคะ พลาดตกลงมาในตู้ปลาค่ะ เริ่มเป็นงานใหญ่แล้ว พอตู้ปลามีน้ำอยู่เต็ม ผู้ช่วยตัวจิ๋วนะคะ ก็จะต้องลงไปใต้น้ำเพื่อเอากระดุมสีแดงมาคืนคุณแม่ให้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจในเล่มนี้นะคะ เล่มที่สี่ค่ะ จะเป็นผู้ช่วยตัวจิ๋วกับภารกิจวันหยุด เล่มนี้นะคะ จะแต่งเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ หากเจอปัญหาติดต่อผู้ช่วยตัวจิ๋วหมายเลขโทรศัพท์นี้ และก็หยุดวันอาทิตย์ค่ะ ผู้ช่วยตัวจิ๋วก็อยากจะหยุด มีวันหยุดเหมือนกันนะ วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ รถนะคะจอดนิ่งอยู่กับที่เลย แล้วก็มีเตียงของผู้ช่วยตัวจิ๋วเต็มไปหมดเลย อยากจะนอนพักผ่อนอยู่ที่บ้าน แต่ว่าไม่สิไม่เป็นแบบนั้นนะคะ ผู้ช่วยตัวจิ๋วเนี่ยตื่นขึ้นมาในวันหยุดมาทำข้าวกล่อง เอ๊ะ แล้วพวกเขาจะไปไหนนะ แล้วก็ออกเดินทางค่ะ ไปเที่ยวนอกสถานที่นั่นเอง อยากจะวิ่งไล่จับ อยากจะนอนเปล อยากจะขี่ตั๊กแตน แล้วก็ออกไปเที่ยวเล่นกันค่ะและในระหว่างเที่ยวเล่นนะคะ เป็นวันอาทิตย์ที่สบายๆ ไม่รีบเร่ง ถ้าเกิดว่าเด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ในหน้านี้จะพบแมลงหลายตัวเลย ก็มาเล่นกันค่ะ แล้วก็มาเจอคุณเต่านอนหงายท้องอยู่ ภารกิจในเล่มนี้นะคะ ก็คือจะช่วยคุณเต่าที่หงายท้องนี่แหละค่ะ ผู้ช่วยตัวจิ๋วนะคะ ก็เลยต้องเรียกกำลังเสริมค่ะ ก็คือรถต่างๆนั่นเอง พวกรถเครนค่ะ มาช่วยคุณเต่านะคะ ที่นอนหงายอยู่แบบนั้นค่ะ มีการใช้เชือกรัดนะคะ ใช้เครนยก น่าสนุกมากๆเลย แต่สุดท้ายแล้วนะคะ คุณเต่าก็จะถูกช่วยได้นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่น่ารักนะคะ เล่มสุดท้ายค่ะ ผู้ช่วยตัวจิ๋วกับภารกิจส่งข้าวกล่อง เล่มนี้นะคะ แต่งเมื่อปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เปิดมาเนี่ยจะมีข้าวกล่องที่น่ากินหลากหลายแบบเลย ได้ครับ เราจะนำไปส่งให้เรียบร้อยภายในเที่ยงนะครับ ส่งที่เกาะแดนดีไลออนบึงรูปน้ำเต้านะครับ ผู้ชายคนนี้นะคะ ถือน่าจะเป็นข้าวกล่องนะคะ ที่ห่อที่ห่ออยู่ตรงนี้ค่ะ เอาละเริ่มงานได้ภารกิจก็คือต้องเอา ห่อผ้าอันนี้นะคะ ไปส่งที่เกาะแดนดีไลออนค่ะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเอ๊ะขึ้นไปไหนนะคะ น่าจะเป็นเรือนั่นเองนี่ การเดินทางโดยเรือนะคะ มุ่งหน้าสู่เกาะแดนดีไลออน แต่ว่าก็มีอุปสรรคค่ะ เพราะว่าเริ่มมีเป็ดนะคะ มาเห็นเรือตัวนี้ เป็ดนะคะ มาเห็นเรือลำนี้ แล้วก็ไปดันเรือจนเรือน่าจะเกือบคว่ำเลยละค่ะ ต้องไปเอาใจช่วยนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พอมาถึงเกาะแดนดีไลออนเนี่ย เราจะทำยังไงต่อ เขาก็ต้อง ทำถนนค่ะ เพื่อให้รถเดินไปนะคะ เพื่อจะได้ส่งของได้ค่ะ ต้องมีรถ ตัดหญ้ารถ นำทางแบบนี้นะคะ แล้วก็มีรถบดถนนด้วย เพื่อที่จะให้รถบรรทุกสิ่งของนะคะ เอากล่องข้าวไปส่งให้ นี่ทันเวลาพอดีเลยค่ะ ก็เอากล่องข้าวนะคะ มาส่งให้เด็กน้อยค่ะ แต่ว่าเล่มนี้ก็จะมีความพิเศษนะคะ ก็ต้องให้เด็กๆสังเกตว่าเด็กคนไหนน่าไม่น่าจะมีกล่องข้าวค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ การรีวิวผู้ช่วยตัวจิ๋วทั้ง ห้า เล่มค่ะ พิงคิดว่าหนังสือเรื่องผู้ช่วยตัวจิ๋วนะคะ ดูเหมือนว่าจะไม่สอนอะไรนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วในหนังสือเล่มนี้มีการสอนเรื่องการทำงานเป็นทีมได้ดีมากๆเลยค่ะ ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ